มาพูดคุยกับเอาพี่โอโจ้ก่อนเลย
ครับครับผม
เกมรูปเกมวันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
ลูกเกมวันนี้ก็
ครับ
ก็เด็กก็ชกได้สนุกทั้งคู่นะ
เออ
ทั้งคู่เขาก็ซ้อมดีฝีมือเราเป็นรองอ่ะ แล้วก็เราช้ากว่า
ครับผม
เราได้ลูกแข็งแรงนะครับแต่ว่าก่อนเข้าไปเราโดนตีเขาก่อนแล้วแต่ว่ามันมีจุดอีกหลายจุดที่เราจะต้องแก้ไขเด็กคนนี้นะครับเพราะว่าเขารอให้คู่ต่อสู้ออกอาวุธก่อนแล้วค่อยออกไง
อ๋อ ครับผม อืม อ๋อ ครับ อืมอืมอืมคือคือจุดนี้
คือเราไม่ออกก่อน เราช้ากว่าช้ากว่าเขายอมรับช้ากว่าเขานะแต่ว่าเราได้ลูกแข็งแรงอ่ะ
ครับ ครับ ครับผมหมดยกสุดท้ายเนี่ย
อ่า
พี่บักโจ้มองไงครับ
พอยกสุดท้ายล้มสองลูกหลังเนี่ยผมก็มั่นใจนะว่า
เออเออเออ
เด็กโอกาสชนะโอกาสชนะ
ยอดมากครับพี่ยอด
นะครับ แต่ในเมื่อกรรมการตัดสินให้เสมอก็ไม่เป็นไรครับ
อ่ะเป็นไงเจอครั้งที่สี่แน่เลยพวก
ถือว่า มันแพ้ได้ชนะได้อะอยู่ที่กรรมการ
อยู่ที่เวทีไหนอะ
เอออยู่ที่เวทีไหน
เขาให้นะครับ ไม่เป็นไรครับก็ก็ยังยอมรับคำตัดสินทุกอย่างนะครับว่ายังไงยังไงนะครับ
อยากจะเจอเวทีไหน เอาเวทีไหนก็อันนี้ก็บอกบอกเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผมเอาละครับผมไปมาแล้ว
โอ้นี่สามครั้งยังเจ้ากันอยู่
อ๋อ
จะพลาดยากนะเจอกันแน่
อ่าเอาคอลัมน์มา
ฝีมือแพ้มันอ่ะ
อ่าเป็นไงบ้างวันนี้เอาอยู่อยู่กันสองคนอ่ะเอาเอาเอาคอลัมน์ก่อนนะเป็นไงบ้างเอาวันนี้เอา
ก็ได้ลูกแข็งแรงครับแต่
หมดยกสุดท้ายหมดยกสุดท้ายเอาเลยหมดยกสุดท้ายเป็นไง
ก็มาได้สองดอกสุดท้าย
ได้ได้ได้ล้มสองลูกหลังอ๋อเรามั่นใจเลยใช่ไหม
ครับ
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าคู่ต่อสู้เขาเขาไม่ล้มเนี่ย เราเรากังวลไหม
ครับน้องฝีมือเก่งด้วย
อ๋อฝีมือแข็งแข็งแกร่ง
เก่งด้วยครับ
ครับคาใจไหมอยากจะเจอกันใหม่ไหมเจอกันครั้งแรกเหรอ
ครั้งสาม
ครั้งอันนี้อันนี้ครั้งครั้งที่อะไหร
ครั้งที่สามแล้ว
ครั้งครั้ง
ฮะ
ครับครั้งที่สาม
นี้ครั้งที่สามแล้ว
สองครั้งแรกเป็นไง
อ่าผม
ชนะคนละทีครับ
อ๋อผัดแพ้ชนะ ครั้งที่เสมอน่ะ คิดว่าจะมีไฟต์สี่ไหมอ่ะ
น่าจะมี
น่าจะ
ฮะมีไหมมีไหม
น่าจะมี
มีแน่นอนนะ
อ่ะคู่ต่อสู้เป็นไงบ้างเอาเอาบอกถึงคู่ต่อสู้หน่อยครับเป็นไงบ้าง
น้องเก่งมากครับ
เก่งมากใช่ไหมฝีมือ
ครับฝีมือครับ ครับเร็วมากครับ
อ่าเร็วมากอ่ะคอลัมน์บอกใครมาอยู่ตามหน่อยเอา
ก็ขอโทษตัวใจครับเต็มที่แล้ว
อ่ะเอาล่ะครับนี่คือคอลัมน์เอ้าเพชรอ่าชื่ออะไร
เพชรแสนชัยครับ
เพชรสัญชัยเพชรสัญชัยวันนี้เป็นไงบ้างลูกเกมวันนี้
ก็ คิดว่าน่าจะชนะมากกว่าครับ
อ่าเอ้ยเอ้ยยกยกสุดท้ายพูดถึงมันกิมมิกยกสุดท้ายเนี่ยคือ คือเราไปล้มสองครั้งอ่ะ คือ คือจังหวะที่ล้มสองครั้งไปแล้วเราเราคิดว่าไอ้ความมั่นใจเราจะกลับมาไหมหรือหรือว่าคิดว่ายังไงผลการชก
ก็ก็ได้เยอะอยู่ครับ
อ๋อ
ก็ตอนอบรมกรรมการว่าถ้าขัดขาก็กรรมการก็จะเตือนครับแต่พี่เขาขัดขาสองรอบกรรมการไม่เตือน
อ๋อมีสองรอบเอ้ยตกลงเราขัดขาเขาเนี่ยมีไหม
ก็ขาไว้ข้างหลังครับ
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวนี่คือขัดขาไหม
กรรมการว่าถ้าเอาขาถ้าหัวเข่าไว้
อ๋อ อ๋อเออ
ว่าจะไม่จากนั้นไม่ฟาวครับแต่อันนี้พี่เขาขาไว้
อ๋อ อ๋อคือคือเราอะเรามั่นใจว่าเราได้ลูกนี้ด้วยแล้วแล้วล้มไปสองครั้งเราก็ยังมั่นใจว่าชนะ
ก็เตะเตะได้เยอะ
เจ็บได้เยอะใช่ไหมอ๋อเอ่อเรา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 คู่ชกเนี่ย เรามองว่าน้องเป็นยังไงบ้างใครเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย
เป็นพี่ครับ
อ้าวมองว่าพี่ใช่ไหมเป็นไงบ้างอ่ะพี่เป็นไงบ้างวันนี้
แข็งแรงมากแข็งแรงเหมือนทุกไฟต์เลยครับ
เพราะว่ามีโอกาสเจอกันใหม่แน่นอนฮะ
แข็งแรงทุกไฟต์เลยครับ
แข็งแรงโอ้แข็งแรงเหมือนทุกไฟต์เลยเออ.
วงในพี่ก็รัดอยู่เลยครับแข็งมากครับ
ที่กรรมการให้เสมอกันเนี่ย เป็นเพราะล้มสองครั้งหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับ
จุดนี้เลยใช่ไหมไอ้จังหวะที่ล้มเนี่ยมันเป็นยังไง มันไปไปเสียท่าอีท่าไหนอะ
ก็เตะพี่เขาแล้วก็
โดนเกี่ยว
โดนเกี่ยว
โดนโดนเทเลยนะโอ้โหสองสองไฟถ้าเกิดไม่มีบุญเก่ามาเรียบร้อยนะเอาบอกเพชรมันมาติดตามหน่อยเอา
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมไฟต่อไปนะครับ ไฟหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
เอา
อาชีพหายคนละเท่าไหร่เนี่ย
อาชีพให้เท่าไหร่เอาเราได้เท่าไหร่คือได้ใหญ่มาวันนี้
ก็เมื่อกี้เสมอนายใหญ่บอกว่าเอาเอาไปสองหมื่นครับ
นี่ขนาดเสม
ต่อยดีต่อยดีครับ
เสมอนี่นายใหญ่ให้สองหมื่น
ถ้าสมมติชนะถ้าถ้าชนะได้กี่บาท
เป็นแสนกว่า
เป็นแสนแล้วคอลัมน์ล่ะ
โอ้ยเป็นแสนเลยอ่ะ
ก็ได้หลายบาทอยู่ครับ
คอลัมน์คอลัมน์ถ้าเสมอนี่มีได้จากนายจากอ่านายหัวอยู่
ได้จากนัด
อ่า
ถ้าชนะได้กี่บาทครับ
เป็นแสนเป็นแสน
ก็เป็นแสน
เป็นแสนเหมือนกันเลย
เหมือนกัน โอ้เอามีโอกาสเจอกันภาคสี่เนาะเอาล่ะครับผมยินดีอ่าเอาเอาใหม่นะสักครู่ยินดีด้วย
สุดยอดมากครับพี่
เอาถ่ายรูปหน่อยขอขอขอภาพนี้หน่อยขอก่อน.